ซูมกล้องซูม ดอกไม้สวยเนาะ ดอกเล็กนิดเดียวเองนะ ดอกเล็กนิดเดียว เหมือนจะซูม ดูซิว่ามันจะชัดไหม ดูว่าเวลาถ่ายเสร็จแล้วจะชัดไหม เห็นไหมคะ ดอกเล็กนิดเดียว ดูเทียบกับมือแหม่ม <laughs> ดอกเล็กนิดเดียวเอง เดินมาดูจดหมายค่ะ ไม่มีจดหมายจากใครเลย มีแต่บิล บิล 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 <laughs> บิลโทรศัพท์ สวยเนาะ ถึงดอกจะเล็กเวลามารวมกันเป็นกลุ่มแล้วสวยใช่ เนี่ยค่ะ ดอกเนี่ยที่ว่ากินได้อะ ก้านมันเปรี้ยวๆ ไม่ต้องดองเลย กินได้เลย เปรี้ยว เปรี้ยวแบบอร่อยอะ เปรี้ยวประมาณเหมือน ลางสาด นี่ไม่ใช่ค่ะ เหมือนมะไฟ เห็นไหมคะ สวยเนาะ เวลามันรวมกลุ่มกันเยอะๆ มีหลายต้นเลยค่ะที่เป็นดอกเล็กๆนี่ เดี๋ยวมันจะพาไปดูนะ บ้านไม่มีหรอก แต่ว่าบ้านคนอื่นมี บ้านตรงข้ามกัน มีสีม่วงสวย นี่ก็ออกชมพูอ่อนกับชมพูเข้มนะคะ เนี่ยมันจะเป็น แล้วแต่อันไหนโดนแสงมั้งคิดว่านะ สีขาวก็มีนะ สวยไหมคะ สวยไหม สวยไหม นี่ อันนี้เมื่อกี้มาดูเป็นกลุ่มเลยนี่ อันนี้กลุ่มดอกดูสิคะ น่ารักเนาะ เลยเป็นพุ่มๆนี้สวยจังเลยอ่ะ มันก็เป็น เขาบอกว่ามันเป็นสนชนิดหนึ่ง เป็นต้นสนชนิดหนึ่งเห็นไหมคะ นี่สวยไหม สวยนะ โอเค นี่ดูสิคะ โอ้โห สวยมากมาย นี่อยู่ริมรั้วใน เรียกว่าในหมู่บ้านนะคะ มันเขาเรียกว่าวิลเลจนะ มีอยู่แค่ 10 หลัง เนี่ยสวย แล้วเขาก็จะปลูกไว้ข้างรั้ว ระหว่างบ้านเราบ้านเลขที่ 8 กับบ้านข้างๆนี้เลขที่ 6 สวยเนาะ เนี่ย ถ้าตรงไหนไม่โดนแดดมันก็จะออกขาวๆหน่อยหนึ่งนะคะ ตรงที่โดนแดดก็จะออกชมพู น่าจะใช่นะ เท่าที่สังเกตอ่ะ มันจะออกชมพูชมพูม่วงๆ อันนี้เป็นแฉกเห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่จับให้ดูมันเป็นชั้นๆแบบกลีบมันเยอะกว่านะ เนี่ย สวยจังเลย อันนี้ดอกอันนี้แดงๆ มันเป็นสองสีอยู่ในดอกเดียวกัน นี่ ปิวปิวปิวสวยจังเลย <laughs> ดูนะปิวคล้ายๆนกเหรอ คล้ายๆนกคล้ายๆอะไรสวยดีนะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้อะ กอคล้ายๆตะไคร้เลยเนาะเนี่ย แต่มันออกดอกมาตรงปลายนี่ค่ะ สวยนะ สวย <laughs> สุดยอดเลย นี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้ เรียกชื่อไม่ถูก แต่สวย มาจบที่บ้านป้าแหม่มเองนี่ ดอกเหลืองสองดอกสามดอกสี่ดอก เห็นไหมคะนี่ มีสวยๆกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย นี่แน่ แต่อยู่หลังบ้านเยอะค่ะ อันนี้ก็กำลังจะออกดอกเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยกำลังจะออกดอกเนี่ย นี่ค่ะกำลังจะออกเป็นดอก เวลาเป็นดอกคล้ายๆชมพู่เลยสีชมพู โอ้ยนี่ถ้าจะชอบตรงนี้นะเนี่ย กลีบใหญ่มากเลยอะ ใบใหญ่มากเลยอะ ตอนนี้มาถึงกุหลาบของป้าแหม่มนะ อันนี้ดอกสีส้มนะคะ เคยถ่ายแล้วตอนที่มันดอกมันใหญ่ๆ ดอกใหญ่มากเลยนะ อันนี้มันเขาจะตัดมันเมื่อตอนเดือน 2 เดือนที่แล้วนะคะ เขาจะตัดแบบ กุดๆเลยอะ ตัดกิ่งเนี่ยแล้วก็ออกดอกมาแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็1 วัน 2 วันก็จะบาน ที่เท่าที่เห็นนี่ก็ประมาณ11 ดอก 11 12 ดอกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้สีส้มนะคะ เนี่ย สีส้ม แล้วก็อันนี้สีแดง สีแดงออกดอกเดียว นี่ที่เห็นนะคะเนี่ย ออกมาดอกเดียว อ๋อ อยู่โน่นอีกดอกหนึ่ง ที่กิ่งแดงนั้น ที่ช่อแดงๆนั้น อีกหนึ่งดอก อันนี้จะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ แต่เวลาออกดอกสวยมากและอยู่นาน มิสเตอร์ลิงกัน นี่นะคะ ชื่อมิสเตอร์ลิงกันเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย เล็กๆเนี่ย อันนี้ใหญ่กว่าหน่อย อันนั้นเล็กๆ แต่บางทีมันก็จะออกข้างๆกัน นี่ค่ะ จะมีซ่อนอยู่แถวนี้ อย่างนี้นะคะเนี่ย มันจะออก อย่างนี้ก็น่าจะออก โอเคค่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้ ป้าแหม่มไปเอาจดหมายก็เลยถือโอกาสถ่ายรูป ดอกไม้ ตามข้างๆบ้านนะคะ ที่เดินผ่าน ไปไหนไกลไม่ได้หรอก ไกลที่สุดก็โรงพยาบาล เนี่ยมันเป็น นี่ไม่รู้ว่าเม็ดมันดอกมาหรืออะไรมันเนี่ย เต็มเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม <laughs> แผ่เต็มหมดเลย อันนี้ไม่เคยนี่เลย นานๆจะเฉี่ยวน้ำไปให้เขาสักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ป้าแหม่มก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรค่ะ มันอยู่แคบๆนะ อยู่บ้าน ไปตลาดก็ไปอย่างรีบร้อนลอกแลก เคยถ่ายที่ร้านค้า เขาก็ลบออกค่ะ เขาลบออกบางคลิปแล้วเขาก็ บอกว่า มันติดลิขสิทธิ์อะไรไม่รู้ น่าจะเขาเปิดเพลงอะที่ห้างอะ ก็เลย เวลาไปห้างก็ต้องระวัง เลยไม่ได้ถ่าย ไม่รู้เฉพาะรัฐนี้เปล่านะคะ คนอื่นเขาอยู่รัฐอื่นเขาก็โอเคอยู่นะ แล้วก็รัฐเรานี่ก็บางคนก็มีไปเก็บเห็ด แต่ที่นี่ไม่ได้เลยค่ะ ถอนหญ้ายังไม่ได้เลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ